ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านห้วยแห้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต สอง โรงเรียนตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบสี่ทับสาม หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลแม่คง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และเปิดดำเนินการเรียนการสอนมาจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบริหารให้บริการทางการศึกษาในพื้นที่บ้านห้วยแห้ง หมู่ที่ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นชุมชนของชาติพันธุ์กะเหรี่ยง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวมจำนวนทั้งสิ้น แปด ห้องเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของนายชัยวุฒิพุทธวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ด้วยบริบทของโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สูงและห่างไกล การจัดการศึกษาจึงเผชิญกับข้อจำกัดหลายประการ อย่างไรก็ตาม โรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้โครงการจัดการศึกษาโรงเรียนในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร และโรงเรียนในพื้นที่เกาะ ได้รับงบประมาณจำนวนทั้งสิ้น แปดพัน บาท งบประมาณดังกล่าว ได้นำมาใช้ในการดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทย ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ให้มีคุณภาพ มีความรู้ และมีทักษะทางวิชาการที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มาและความสำคัญของโครงการ จากการติดตามผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในรายวิชาภาษาไทย พบว่านักเรียนจำนวนหนึ่งยังประสบปัญหาด้านการอ่าน ทั้งในด้านการอ่านออกเสียง การจับใจความ และการอ่านวิเคราะห์ โดยเฉพาะนักเรียนระดับประถมศึกษาตอนต้นที่ยังอ่านไม่คล่อง และนักเรียนตอนปลายที่มีปัญหาในการทำความเข้าใจเนื้อหาที่อ่าน ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติ สะท้อนให้เห็นว่านักเรียนบางส่วนมีคะแนนการอ่านต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน จึงจำเป็นต้องเร่งพัฒนาทักษะการอ่านอย่างเป็นระบบ โดยเหตุนี้ โรงเรียนบ้านห้วยแห้งจึงจัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทยขึ้น โดยมุ่งหวังให้นักเรียนพัฒนาทักษะการอ่านตั้งแต่พื้นฐาน ไปจนถึงการคิดวิเคราะห์เชิงลึก ควบคู่กับการปลูกฝังทัศนคติที่ดีและยั่งยืนต่อการอ่าน โครงการนี้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแผนพัฒนาของโรงเรียนที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อพัฒนาความเข้าใจของนักเรียนเกี่ยวกับพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และโครงสร้างประโยคภาษาไทย สอง เพื่อฝึกทักษะการอ่านออกเสียง การสะกดคำ และการเขียนภาษาไทยอย่างถูกต้อง สาม เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และพัฒนาทักษะการเขียนและการเล่าเรื่อง การดำเนินกิจกรรม โรงเรียนได้จัดประชุมคณะทำงานและแบ่งหน้าที่ตามช่วงชั้น เพื่อจัดทำสื่อการเรียนรู้แบบทำมือ ช่วงชั้นที่หนึ่ง ได้แก่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ได้จัดทำสื่อไตรยางศ์อักษรสามหมู่ อักษรนำ และคำควบกล้ำ ช่วงชั้นที่สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ได้จัดทำสื่อบิ๊กบุ๊ก นิทานสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริมการอ่านเชิงวิเคราะห์ มีการประเมินผลผ่านกิจกรรมการอ่าน การเขียน และการมีส่วนร่วมของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองถึงหก ได้ใช้ระบบออนไลน์ในการประเมินผล ด้วยเครื่องมือ ฮิตเทส ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลสัมฤทธิ์และปัจจัยแห่งความสำเร็จ นักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหาภาษาไทยอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในเรื่องไตรยางศ์อักษรนำ และคำควบกล้ำ นักเรียนสามารถอ่านออก เขียนได้ ใช้ภาษาในการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนร้อยละแปดสิบเข้าร่วมโครงการ และมีความพึงพอใจต่อกิจกรรมที่จัดขึ้น จากการลงมือปฏิบัติจริงผ่านสื่อทำมือ ส่งผลให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างลึกซึ้ง มีพัฒนาการที่ต่อเนื่อง และส่งเสริมให้เกิดนิสัยรักการอ่าน การเขียน ซึ่งนำไปสู่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านห้วยแห้งจะยังคงมุ่งมั่น ในการพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการเรียนรู้อย่างเสมอภาค และเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคต